Machete สองอัน what the fuck พี่มาเอา
อยากจะ
มีเรื่อง
ขอลองเคอีกครั้งโปรดรักฉันรักฉัน
เอา มาละมาละมาละ
นะ
พี่เอาฮิว
โอ้โหมา
ทำให้เธอเสียใจ
เออ
เอาฮิว
รอบนี้ต้องทิ้งเรื่อยอ่ะ
ฉันสู้เขาไม่
ไหน ไหนวะเปิดเอ็ด
ฮิวฮิว
โอเคเดี๋ยวปืนอะไรวะมีปืนอะไรบ้างไม่มีอะไรถูกใจเลย let's go let's go let's go
มา แล้วใครมันตายห่าตอนนี้วะ
I'm here อะไร I'm here เอา
I'm here สปะเอ้ยซอมบี้ไม่เฮียแล้ว ข้างหน้าเพียบเลย
ใช่ เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะ กูมัวแต่งัดเปิดประตูนี้อยู่ ประตูเนี้ย
โอ้โห ขึ้นมานี่เลือดเต็มเลย
Yes sir
Yes sir Yes sir ฮาสโตชิใช่ไหมพี่
โอ้ย เออกูเจ็บเออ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 
แล้วมันมาจากไหน
ใหม่มันขึ้นไปไหนวะใหม่
โอ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจ ขวดตำรุน
อ้าวมันมาได้ไงวะคอตำรวจ
กูว่าข้างบนเพียบเลยวะได้ยินเสียง incoming attack
นั่นไง เอาไปบอมเลยไหม
baby let's go เลยมันโหลดลงมาข้างล่างกูเอง
พี่ อย่าฟัน
อ่ะ
ไม้เป็นบอล ขึ้น
ไม่ใช้เอาไว้ใช้ตีกับไอ้นั่นได้นะ hunter ตีทีเดียวแม่งจากอะ
machete ดีกว่า โอ้ นั่นไง พูดถึง hunter แม่งก็มา โอ้โห มันล่อหมดแล้ว
มันรักมึงอะ
เว้ยกูไม่ใช่เกย์นะสัส
หัวจ๋าประมาณนั้นนะ
กูบอกแล้วซิต้ามาส่งมึงจนได้เ
วิทวิท
เจอของดีเจอของดีเฮ้ย
ออพี่น้อง
อะไร
อะไรอะไรอะไรไปหนึ่งไปหนึ่งอะไร
กูเจอแท้ง
ของดี
ฮะแทง
แท้ง
ไหนไหน
แท้ง
อย่าคิดจะยิง
แทง
อย่าคิดจะยิงอย่าคิดจะยิง
ยิงทีนี้แบบนั่นไง
เอ้า
อย่าคิดจะยิง
<laughs> บอกแล้วอย่าคิดจะ
กูบอกแล้วอย่าคิดจะยิง
ใครยิง
กูไม่ได้ยิงนะ
ใครยิง
กูฮิวอยู่
ใครยิงมึงใช่ไหมเค ทำพ่อเหรอฮะ
อะไรกูไม่ยิงเว้ยกูบอกเอง
ถุยมึงอะยิง
ดูข้างหน้าดิ อย่าโดนชูดัตคาอย่ายิงเด็ดขาด
จะ
เราชุดยิงรถ
ถ้าเกิดกูยิงแล้วกูจะพูดไปทำไมว่าอย่ายิง
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไม่กระต่ายแต่รถคันนั้นก็ได้
เฮียไม่กล้า เอาดาบฟันดีกว่าไหม
เออ
มันกวนตีน
เออ ซอมบี้กดติดดาบฟันแม่งก็รถก็ติดอยู่ดี
ไม่เราห่างๆไว้ห่างๆไว้คันไหนวะ
คันสีแดงอ่ะ
อันนี้เนี่ย
คันประจำอ่ะ
เออคันเนี้ยเฮียที่สุดละ
Demoman Demoman Charger Charger
อู้ อู้มิด
เคทีมเวิร์ก
เออ
อุ้ยอุ้ยฟันกู
เอา sorry
จับโดน
อ่ะ
เคแม่งหลบพร้อมกูเลยสุดยอด
เออ
กูดดิตอนนั้นน่ะโดนก่อนเลย
อยากจะให้มีตำนาน
Explosive ammo ใครจะเอา
การขับหน่อยแป๊บนึงเคแป๊บนึงเคแป๊บนึงรอแป๊บ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนก่อน
รอแป๊บนึง
มา explosive ammo เจอข้างล่างพอดี
M79
ผมขอ หรือว่าใครจะเอา
กูใช้เอง แต่ว่า
มีคนสอนกูว่าถ้ากระโดดลงตรงเนี้ย
กูตั้งเป็น
อาจจะ
ตายห่า ใช่ไหม
This place is
ใครจะเอา grenade
โอ้วิ่งวิ่ง
อุ้ยรถโอ้โหเอา
เอาแล้วใคร
เฮ้ยโรเชลเดียน
เอาช่วยก่อนดิ
ไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง
อีโรเชลตายเพราะอะไรรู้ไหมตายเพราะรถแม่งบินมาเมื่อกี้อ่ะ
เอาช่วยก็ช่วยวะ
<laughs>
โคตรจี
อีโรเชลมึงก็ตะขยันตายเลยวะ
แม่งรถบินมาอยู่ดีเอง
มาเร็วมาเร็วพี่มาเร็ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งกูกำลังวิ่งอยู่โอ้ยเฮียทางแคบหรือว่ากูต้องโอ้
Left or right, my friends.
โอ้เสียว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 
Reloading.
รอกูหน่อยรอกูหน่อยเพื่อนเจ้า
อ่ะเอาแล้วกูลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Ammo here.
ไปบอมใครจะเอา
โอเค
speedrun ตรงเนี้ย ไอคนทำ speedrun ของแบบเนี้ยแม่งไอตอนเนี้ยนะไอ chapter ตรงเนี้ยมันทำแค่30 วิเสร็จอ่ะ
นะ
มันวิ่งแค่30 วิอ่ะ
ใครจะเอาไปบอม
งงมันทำไปได้ยังไง
เปิด first aid และก็จ็อกกี้
first aid
what the fuck
<laughs> บอกแล้วมันรักพี่มากพี่เลยจ็อกกี้ตลอด
เดี๋ยว hunter ก็รักมึงไง
เอ้ย Boomer Bile
กูมีนั่น
หาของฮะ
ไม่ปั๊ม Boomer Bile
เอกครับ เออจะมี heavy gun อยู่ เอาอ่า
Heavy gun เหรอ
โรเชลมันกันอยู่อ่ะกูจะ
เออ
heal โรเชลเท่าไหร่แต่ Smoker แม่งลาก
laser sight ก็อยู่นี่ heavy gun ก็อยู่นี่คิดจะใช้สักอย่างหนึ่ง
เย็ดผมขอ
laser sight เย่ติด
กูติดกับ AK อ่ะ
ใส่ shotgun นะฮะ
เอา sorry
ติดกับ heavy gun
โอ้ยอย่ามึงใช้แล้วมึงก็ทิ้งอ่ะแคทเอ้ยคิดดีๆก่อนดิ อย่าใช้ อ่ะ อ่ะ
ข้างหน้ามึงไอ้นี่นะ ข้างหน้าเคมึงทิ้งไอโยนระเบิดเลย Molotov เลย
ผมมี Molotov
กูรู้กูรู้
เอ้ยไม่ใช่ Molotov ดิพูดผิด
pipe bomb pipe bomb
เออยิงหลังตีหลังตีหลังตีหลัง
ไปบอก
Backstab
เออ
กูขอเข้าร้านก่อนเข้าร้านก่อนเข้าร้านถอยไปกูจะไปซื้อ
เอาร้านไปทำอะไร
มีอะไรไหม
นั่นน่ะ อะไรนะ
Stim Wallet เหรอ
เออฮะ
และดูเจ้าของ
โอ้มี Desert Eagle กับ M16 แล้วก็ อะไร sniper อะไร
Hey, look at this here.
Hunter Rifle
อังติ้ง
Molotov อีกอันนึง ใครจะเอา
Molotov.
ไปเอาเตรียม โอ้โห
อ้าว แล้วใคร
ยัง
That was cool and all, but
ไอใหม่
เอ๊ะกูไม่ได้ยิงนะ
ใหม่ Alert the Car
มันเป็นเพราะ map มันเป็นเพราะ map
โอ้ Charger ด้านหลัง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
วิ่ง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 เรามีโอกาสวิ่ง
เข้าใจไหมว่าแบบมันเป็น map อะเดินเข้าไปใครเดินเข้าไปคนแรกก็จะโดน
เหรอ
เออลองเดินดูบ้างไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ย
ต้องโทษที่เฮลิคอปเตอร์
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ๊บน่ะเฮ้ยเอา
เออ มึงไม่ใช้ปืนวะเค
Safe room
F F เปิดเลยนะเว้ยกระสุนกู
Hey, I got first aid kit if somebody needs it.
เอาอีโรชิ
<laughs> มึงทิ้งโรเทลทำไมวะ
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เออ
โอเค
เออด่านเนี่ยด่านต่อไปเราต้องวิ่งจริงนะเว้ยแอดอันนี้เราต้องวิ่ง
วิ่ง จริงๆแล้ว
อันนี้ก็คือ
ผมถือ Heavy Machine Gun ด้วยนะ
อย่าหยุด
Heavy
อืม
ใครต้องตายหนอวันนี้
heavy
กูรู้เลย
ไอเคดีไหม
ไม่กูตายมาบ่อยแล้ว
กูไหม กูไม่มีหรอกกูไม่มีทางหรอกไอแพทไม่มีทางฆ่ากูได้เออไอแพทละกันนะตากล้องตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีโรเชล
เออใช่
เอาอีโรเชลตายใช่ไหม
<laughs> พอไอ้ตายเราก็แพ้อยู่ดี โอ้โห ปืนเพียบ
ด่านนี้เราต้องวิ่งเราต้องเตรียมอะไรไว้ให้ดีๆ
เตรียม ผมมี Heavy Machine Gun เตรียมดีไหมวะ
เราต้องวิ่ง ไม่เป็นความคิดที่ stupid
มันมีปืนพกให้กูใช้มั่งไหมน่ะ
ไม่ยาก
ไม่มีเลย มีแต่ machete ที่ผมถือ
กูใช้ใน Desert
M16 M16 Sniper AK โอเค
อ่ะพร้อมหรือยังพี่น้อง
ที่ถืออาวุธ
พร้อมไปนรกหรือยัง
โอเค
ไปครับ
ผม เดี๋ยวนะ พี่เปิดก่อนเลยอ่ะ
Drag me to hell กระชากลงหลุม
เพื่อ
ก็สงสัยตอนนั้นแม่งกำลังจะกลายเป็นซอมบี้เลยไม่พูดอย่างนั้นมั้งเลยคิดอย่างนั้นมั้งโอ้ chainsaw ว่ะ
ชุดมายิงมา
เชซอใครจะเอา
เดี๋ยวทางนี้อย่าใช้ไม่อย่าใช้อย่าใช้ทางนี้อย่าใช้พอเกิดมันหมดขึ้นมาเราก็ชิบหาย
บูบบายใครจะเอา
กูครับ
ข้างในนี่นะ
อ่ะจะกดพูดแล้วนะ
เราคุยก่อนคุยก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูข้างบนก่อน
ไอเคมมาเก็บไปบอมดิ
ไปบอมไหน
Molotov เพียบเลย
ไปบอมอยู่ไหนเหรอ
อย่าเพิ่ง open นะ
อย่าเพิ่งเปิด โอเคพร้อมนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใครจะ
ดิ
Molotov ใครจะ pipe bomb ผม Molotov นะ
กูไปบอม
มึงปา molotov เอ้ยมึงปา pipe bomb ไปก่อนนะโอเคกูจะเปิดละ
เปิดดิ
โอเค
ไปละ
ไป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 
ไอ้วอลเกอร์
วิ่งวิ่ง
รอได้ รอได้ชั่วคราว
What the hell are you doing?
แป๊บ
กูยังไม่ได้
โอ้โหโคตรเยอะ
นั่นแหละเราต้องวิ่งไง
พี่เคลียร์ดิ
จริงๆไม่ต้องรีบมากก็ได้
ไม่มันจะโผล่มาเรื่อยๆไงใหม่
นั่นแหละไปเรื่อยๆช้าๆก็ได้
อย่าอยู่ข้างหน้าผมนะ
ไอ้คนมีเรื่องไปเลยมึงไปเลยกูแนะนำ
อย่ากดใช้สิ้นเปลืองนะเป็นพอ
เออ
กลางวันสปีตรงสปีเตอร์
ไปไป
กูจะฟันเท่าที่กู
Spitter
เออเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวเราก็เจอแทงแล้ว
อ่ะผมก็เลยนี่แหละสาเหตุที่ผมเก็บ Heavy Machine Gun
อ่า achievement เกิดขึ้น
เชด
ตรงนี้น่าจะเจอแท้งมั้ง
แน่นอนตรงเนี้ยเจอแทง
เดี๋ยวเตรียมอะไรให้พร้อมนะ ผมมี Molotov ใคร
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ซอมบี้ก่อน
คาตานะเคลียร์หน่อยดิ
ไม่ตัวเลย
ข้างหลัง Spitter smoke smoke
โอ้ยจีจีจีเฮ้ยล่วงจกล่วง
เดี๋ยวซับอยู่ข้างบนอันหนึ่ง
ซับอยู่ซับอยู่
โอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ยเคสทำไมกูตบมึงไม่ได้วะโทษตบช้าไปหน่อย
โอ้ย รับโอ้ดาวแล้วดาวแล้วพี่น้องตายของตีแล้ว
อ้าวกูยิงมึงใช่ป่ะ
ให้โรเชลช่วยกูให้เลย
โทษ แทงแม่งมาอีกแล้ว
เฮ้ย
แทงมาแล้ว
incinerate incinerate ใครจะเอาไวอาก้า
โยน Molotov ไอ้
ไม่เอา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 
แพทโยน Molotov ใส่แทง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โยนให้โดนโยนไม่โดนพ่อป่วย
โยนให้โดนโยนให้โดนความหวังอยู่ที่มึง
โอเค
เยี่ยม แต่ว่ามันก็
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม
มันอยู่
ผมมี heavy machine gun อยู่ ยิงแป๊บเดียวเดี๋ยว
กูมีกระสุนเอสเตอร์อยู่ อ้าวโอเคกูหมดละพี่น้อง
มาแล้วผมหมดแล้วเหลือ2 นัด
โอ้ยโอ้ยบินยาวเลยกู
เก็บปืนแถวนี้เร็ว
โอเค โอเควิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ย
โอเค เดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
อู้โซโคตร
ขอฮิวก่อน
เอา โรเชล เร็วๆเข้า hurry hurry มันมาข้างหน้าแล้ว
รู้แล้ว
ปกติกูเคยเจอแท้งตรงเนี้ยเนี่ย
เหรอ
กูชี้ดู
โอเค
กูเดินมากับเพื่อนใช่ไหมตอนเด็กๆกูเล่นกับเพื่อน
วิ่งเร็วเกิน มันข้างหน้า
ข้างหน้าเพียบอ่ะไม่ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี้ยกูเดินกับเพื่อนอยู่ดีๆปืบแม่งโผล่ตรงนี้เลยแบบ ต่อยปุ๊บลอยเลย
ลอย
ไม่ใช่ทางนี้ต้องทางนี้
บูบบายขอเอาไปบอม
กูเก็บกูก็เอ้า
พี่ไม่เอาเหรอ
โอ้โทษโทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เอาไม่เอาไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างจะเอาแล้ว
พี่เป็นสายยากเลย แล้วใครโอ้โหเพียบเลย
เอ้า
โอ้โห
เอ้าไอ้เคเป็นไรเนี่ยหลุดเหรอ
เดี๋ยวกูดับ
เคเป็นไร
ผมการให้ ผมไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
กูดับกูดับกูดับแป๊บนึงแป๊บนึง
สิพะโอ้โหเต็มหน้าปาไปบอมเลยไหม
โอ้ย โอ้โทษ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 เดี๋ยวกูไม่กูปาไอ้นี่เอง
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ดีมันดับแกมันไม่ได้ดับเหมือนมันพับลง
โอเคช่วยช่วยช่วย smoke smoke
เคเร็วๆรีบกลับมา
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกลับมาอยู่ ได้ยินเสียงเกมแล้วได้ยินเสียงเกมแล้ว โอเคกูกลับมาละแล้วกูก็โดนซอมบี้ตบโอ้โหพระเจ้า
กูหิวให้มึงแล้วกูหิวให้มึงแล้วเร็วๆรีบวิ่งต่อ
ไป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 
โอ้โหเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้า
ยิงขายแพท
โอ้ย
ยิงขายแพทยิงขายแพท
โทษโทษ ยิงโอ้โหจะแบบจ็อกกี้
โอ้โหมึงบอกจ็อกกี้ข้างหน้า
เออข้างหลัง หมดแล้ว
โอ้ยช่วยกูสักหน่อยก็ได้นะ
แป๊บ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 
แทงมาแล้วท่านพี่
เหมือนมีอะไรข้างหลัง
โอ้โห
แทงมาแล้วเร็วๆ วันนี้เราไม่ต้องเอาแพทกลับใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไหมเค
อ่ะ
เอาใครเอาใครไม่กลับ
มาขึ้นมาขึ้นมา come on come on come on ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
เฮ้ยศพ
ไปขึ้นไป
แล้วดูกู
เหลือแค่
โอ้โหแล้วดู
แพทโบกมือ
จบเกมครับจบเกมโอเคฮะ
โอ้ย
ดู
โอเค
ดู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 ถ่ายละ
โอ้ย
In memory of อะไรแพต
เหรอ
วัด
ตันสไวแพตตันนะครับเป็นไงล่ะฮะ
อ่ะ เฮ้ยวันหลังกูไม่อยู่ใกล้พวกมึงดีกว่านะตอนด่านสุดท้าย
ไม่มึงไม่อยู่ใกล้ยังไงมันยังไงในที่สุดมึงก็ต้องเดินมาหาพวกกูอยู่ดีมึงก็ต้องยิงอยู่ดี
อะไร
ต่อไหม
ไม่
ต่อไหมต่อไหม
ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเรื่องเท่านี้นะครับ
อะไรวะ
บ๊ายบายครับผม